ให้น้องแนนซี่หน่อย
นี่คือน้องแนนซี่ แนนซี่ชอบคชามานานแล้ว
น้องแนนซี่
นางอยากจะมีผมเหมือนคชา
ใช่
แนนซี่อ่ะถือไมค์มาลูกอ่า
เออครับ ความรู้สึกแนนซี่หน่อย คิดยังไงจ๊ะตั้งชื่อแนนซี่เนี่ย
ป๋า แม่ตัง
ผมเริ่มร่วงแล้วนะ
อ๋อ
เป็นมะเร็ง
แหม ตอนเด็กๆชื่อสมพงษ์ไงนะแก
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอชื่ออะไรอ่ะ
นาวี
นะ
อ่ะนาวีแนนซี่แนนซี่วันนี้คือเป็นแฟนคลับของพี่คชามานานแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะแบบสานฝัน
เออ ครับ
ให้เป็นจริงหน่อยโดยการตัดผมทรงนี้ใช่ไหมได้
ถามนิด
วันนี้
เลย
ชีบอกว่าชีอยากตายด้วยน้ำมือกระชา
เออให้คชาตัดผมให้เลยไหม
เอ่อตอนแรกจะเป็นหน้าที่พี่แต่พี่ว่าเอากระชาดีกว่า
เออ
มีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้ว
อุปกรณ์มีอะไรบ้างฮะ
เอาให้กระชาเลย
นี่ค่ะคือลูกบอลแต่ว่าเราต้องใช้ผ่าผ่าครึ่งซี่ค่ะ
เหรอ
แต่ว่าเออ
หัวแต่ว่านี่หัวน่าจะใหญ่ไป
ใช่ลูกบอลก็เลยไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นพี่คชาเขาเซียนอยู่
เออ
เออ
แล้วอ่า
เอ อกรรไกรเนี่ยปกติ
ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็น
เออดีไปปกติปกติจะมีกรรไกรซอยกรรไกรตัดกรรไกรอะไรแบบนี้ที่นี่สามอันเหมือนกันหมดเลย
เป็นสามอันเป็นสามอันร้อยด้วย
ซื้อมาเป็นเซ็ต
ลองซอยสิคะ
เออไหนซอยซอยยังไงครับ
อ่า เราซอยถูกนะ
เออ
เราซอยถูกนะอ่ะ
ค่าค่ากันเปื้อน
เออ
ผ้ากันเปื้อนเนี่ยกับผ้ามายากลนะฮะ
เออ ไปเอาผ้าบ้านที่ห้องฉันมาดีกว่า เออไม่ใช่ อ่าแล้วก็เริ่มเลยนะครับดาดาดา
เฮ้ย
มาตัดผม
อันนี้ก็เล่นแก้เขิน แล้วตัดที่นี่สตรีทมากนะแป้งเปิ้ลสักนิดหนึ่งก็ไม่มี
อ่ะแล้วเราก็มาบูชามัมมี่กัน สุดท้ายแกก็เป็นคิวพัตตาจริง อ่ะนาวี
แนนซี่
เราจะให้
แนนซี่
ซี่
แนนซี่ เราให้เธอเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วคชาพร้อมไหมโอ้ยดูควงกันไกลแล้วอ่ะ
ควงแล้วอ่ะ
คชาพร้อมไหมครับทรงคชา
เอาตรงนี้เลยนะ
อ่าหายใจลึกๆนะครับ
ไม่รู้คิดยังไง
ได้เลย
ลองปลุกดีนะ
เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลย
เออเหมือนตัดผมให้คนท้องด้วย
สองตับ
สองตับ
ตัดเลยนะครับ
ตัดเลยครับ
ลงเลยนะครับ
ตรงเลยฮะ
เริ่มอย่างนี้เลยฮะ
ประทานโทษนะฮะ
ตัดไม่ออกจริงอ่ะ
นี่มันผมเหรอคะเนี่ย
ต้องเปลี่ยนสาย
สงสัยเอ่อน้องแนนซี่จะหนังเหนียวนะครับผมตัดไม่ออก โอ้
ปวดมาก
อารมณ์เหมือนบวชยังไง
ดูดิ
ปวดฉี่
ซาวมัมมี่รีเทิร์นมาเลยนะ
แนนซี่บอกขอขอปวดฉี่ได้ไหม
เอ่อ ถ้าผมจะเหนียวไปสังกะตังขนาดนี้ ทีมงานขอเลื่อยได้ไหม
ตัดแล้วตัดแล้วนี่
อ่าหลังจากที่คชาทิ้งผมลงพื้นไปมีพร้อมเริ่มมองตามนะฮะ
นะฮะ
ว่าใครจะกวาด
อ่าอาจารย์สามารถพี่ว่าตัดเออ
เออ
สวนเลย
เออ
อืมเลิศ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าผมจริงข้างในจะเป็นไงด้วย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะออกจากสตูไม่ได้เอานะ
คนนี้เขาเป็นดาราตลกประจำแบงค์ชาแนล
เออ
คือเขาชอบอะไรที่มันเล่นเหมือนจริง
เออ
ถ้าไม่ตลกจริงเขาไม่เล่น มาปุ๊บก็เล่น
หรอ
ถ้ารู้สึกว่าปุ๊บได้ผมจริงแล้วแหว่งไปด้วยตอนนั้นก่อนตอนวิ่งออกมาจะฮามาก
อ่า
จริงๆเขาชอบ
ใครหา
ไปทำไม่ต้องพี่ว่า
นี่หน้าแดงทำไม
หน้าแดงทำไม
เขิน
ดูดิหน้าในมอนิเตอร์แดงสุดเลยนะ
เสร็จแล้วครึ่งหัว
ใช่มันเหมือนยังไง ไม่มีหูอ๋อนี่ create ให้ใหม่อ่ะ
ตัดได้
โอ้โห
อ้าวไม่มีหู
ต้องเอาหูใช่ไหม
เออ
แบบนึงนะ
อ่ะ
จะเอาหูกันได้ไงล่ะ
อ่ะเอาหูหนีออกไปก่อน
ไม่ต้องเอาหูหนีหูไว้เนี่ยแล้ว
เออ
ถ้าเปิดหูแล้วน่าดีนะเนี่ย
หลบหูให้ด้วยนะครับ
เอาเลยนะครับ
อยากได้กล้องกล้องมุมนี้นะฮะหน้ากระชาแบบ
ถ้าเสร็จแล้วคชาบาร์เบอร์คงจะเกิดขึ้น
ไม่มีใคร
เฮ้ยมาเฮ้ยผมจริงด้วย ยัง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  อันตรายมากจริง สาวสาวต้องมาละ เออสาว
เออแต่ก็เหมือนผมจริงหลุดออกมาด้วยนะ
สาวอลังการหน่อย
ผมจริงไม่มี
ผมจริงไม่มี
ตัดไหมไม่ช่วยตัด
เออ
เออจะได้เร็วๆหน่อยไอ้แป๊กถือถือถือ
เอาแล้วสนุกกันใหญ่แล้ว
อ่ะ
สนุกกันใหญ่แล้ว
ถือ
แนนซี่แกไม่ต้องพูดหรอกแกอมไม้ไว้ดีกว่า
ปลายผ้านี้ไว้
สนุกกันใหญ่แล้ว
เอ๊
หน้ามาหน้ามาพี่กระชาหน้ามา หน้ามาหน้ามา
เอามาขึ้นขึ้นมาช่วยกัน
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเป็นปอยหวานทำไมเนี่ย
เอ้ยนี่มันจีดากอนเลยว่ะ
ปอยหวาน เออไปหวานไปหวาน
สนุกไหมล่ะ
อ๋อเหลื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 อ
เออชอบชอบ
เข้าใจแล้วที่มาของหนูแท้มันเริ่มมาจากไหน นี่โลโก้ชัดเลย
ไม่กล้า
อย่าดูหน้านะคะทำมาแพง
ผมไม่กลัวนะ กลัวหน้า
กลัวอะไร
จะโดนหน้าแล้วการทำมาแพง อันนี้นี่นี่เองครีเอทีฟหน้าใหม่ ใหม่จากเกาหลีสดๆเลยเมื่อคืนเมื่อวาน
อืม
เอาละครับตอนนี้นะ
ตาตาน็อตตา
ไม่ให้พี่เล่นด้วยก็ไม่ได้แล้วล่ะ งานนี้พี่ขอตัดปอยสว่างนะ
ปอยหวานปอยหวาน
เออเดี๋ยวเปิดจีดาก้อนแชบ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  โอ้ยมัน ก้อนหัวเลยเออ
เออ
ข้างหน้าอีก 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 หน้ามันยังเป็นหนูแท้เลย
เออถ้าซาวขนาดนี้นะเดี๋ยวจาพนมก็ออกมาแล้ว
ได้แล้วแหละพี่เป้งมาว่า โชว์โชว์
เอ๊ะ
โอเคแล้วเนี่ย
ถามว่าถ้านี่ผมจริงจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง โอ้โห
มาแล้วแนนซี่สานฝันแนนซี่เอานะพอตัดออกมานะจากคิวพัตตาเป็นกระเทยหัวโปกกันที รอเล่น